โอเคทุกคนต่อจากเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปซื้อกันมาในเซเว่นนี่เลยเราก็ได้มาทั้งหมดสองตัวอ่าเรียกเรียกอะไรสองลูกแล้วกันนะคะลูกละสามสิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าน่ารักมากเลยดูสิข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ข้างในข้างนอกข้างนอกจะเป็นแบบนี้นะคะหัวก็จะเป็นเหมือนเอ่อชุบชุบอะค่ะเนี่ยเขาเขียนว่าชุบชุบเหมือนลูกอมที่มันอันน้อยๆแบบเนี้ยจึงอ่ะลูกละแบบสองบาทห้าบาทตอนนี้นะคะน่าจะห้าบาทแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันว่าข้างในนี้มันมีอะไรลุยเขาบอกว่ามันจะเป็นพวกของเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณแปดตัวนะคะแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเราอ่ะจะได้เป็นอะไรแกะก่อนละนี่แกะอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แบบบีบเข้าไปแล้วอ๋อไม่ไม่ไม่เราต้องแกะพลาสติกตรงนี้ก่อน เหมือนแบบดราก้อนบอล ลูกละสามสิบเก้าที่เราไปซื้อในเซเว่นนั้นก็เหมือนคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่าถ้ารู้จักกันแล้วป่านนี้น่าจะหมดแล้วโอเคก็จะได้ประมาณนี้ดราก้อนบอลตัวแรกที่เราจะเปิดนี่คือ ตัวอะไรอ่ะอ๋อมีชุบปะจุบลูกน้อยมาให้ด้วยค่ะน่ารักกรุบกรีบแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเขาบอกว่าให้ตัวสะสมอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนอ๋ออ๋อเราได้เป็นตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ก็ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันมาแกะก่อนเราได้เป็นตัวน้องคนนี้ค่ะทุกคนเขาคือน้องอะไรอ่ะทุกคนรู้จักชื่อปะถ้าทุกคนรู้จักชื่อแล้วก็ช่วยบอกพี่ปอปาหน่อยพี่ปอปาไม่ค่อยรู้จักชื่อ อันนี้มันตัวอะไรอ่ะเออเป็นน้องผู้ชายแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูในแบบก่อนนี่เราได้ตัวนี้อ๋อเขามีน้องเป็นผู้หญิงด้วยนะเนี่ยแต่แบบเราได้น้องผู้ชายโอเคแล้วก็ได้ลูกอมมาหนึ่งอันน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่แน่เลยมาเรามาแกะอันกว่าลูกที่สองนะคะว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรเขามีให้เลือกต้องแปดเอ๊ะกี่ตัวสองสี่หกแปดเก้ามีสิบตัวก่อนนะทุกคนสิบ สิบตัวเราจะซื้อทั้งหมดสิบลูกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่น่าแบบได้ครบขนาดนั้น โอเคดราก้อนบอลเปิด อุ้ยอันนี้ก็เป็นจุ๊บจุ๊บเหมือนกัน จะอุ้ยทำไมแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ๋อเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยที่แบบบอกว่าสะสมทั้งหมดสิบตัว อ๋ออ๋ออันนี้เราได้เป็นรูปน้องกบกบ นี่เราได้เป็นกบถือน้องไม้พายด้วยเอาไว้ให้เขาไปเที่ยวทะเลนะคะทุกคนโอเคคุ้มไหมเนี่ยสามสิบเก้าบาทได้มาน้องได้น้องมาสองตัวนี่เดมน้องผู้ชายกับน้องกบน่ารักอยู่แล้วก็ได้จุ๊บจุ๊บมาสองอัน ไม่มีคลิปไหนที่จะไม่มีอุปสรรคในการทำตกโอเคแล้วทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาจบการรีวิวแล้วนะคะเนื่องจากว่าเออเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไปซื้อเลยปรากฏว่ามันมีถ้ารอนานอีกนิดนึงนี่ห หมดใช่ไหมแบบไอเทมของเล่นมาในเซเว่นนี่คือหมดเร็วมากนี่ทุกคนคำถามของคลิปเนี้ยคือพี่ปอปลาเนี่ยไม่รู้ว่าไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไร ให้ทุกคนพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าตัวเนี้ยชื่ออะไร หรือไม่ก็มาช่วยกันตั้งชื่อให้น้องดีกว่า ว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรโอเคไหมคะทุกคนเออชื่อแบบโนบิตะอะไรนี้ไหมเออนี่ก็น่ารักอยู่ ตอนนี้นะคะพี่ปอปลาเนี่ยก็จบการรีวิวดราก้อนบอลของจุ๊บปะจุ๊บไปแล้วแล้วแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ปิดไม่เป็นด้วยนะประเด็นนี่ดราก้อนบอลจุ๊บจุ๊บถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันตั้งชื่อให้กับน้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ ว่าชื่ออะไรดีถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายดราก้อนบอล